อ๋ออ๋ออ๋อ
อะไรล่ะ
บอกแล้วมันร้อนมาก
เพิ่งเว็บเหรอ
คือน้ำคิดว่าไอ้ triple cheese อะไร triple cheese อะจะออกมาแบบกรอบ
นี่แฮมชีสนี่โอ้โหมันร้อนจริงวะโอ้โห
ขออีกคำหนึ่ง
เอาไปเลย
โอ้ร้อน
ไหนอ่ะ ร้อนจริงร้อนจริง
เมื่อกี้ถึงคีย์เลยอ่ะคีย์ที่ไม่ถึงเมื่อกี้ถึงเลย
มันร้อนจริง
At the star
อะไรกันเนี่ยสองคนเนี่ย
เป็นคนที่แบบ
อ่ะตัดหูไปเล่นที่บ้านไปไปไป
มา
เป็น
โอ้หนักสุด
ตลอดเวลา
หูน้ำแดง
เดี๋ยวค่อยนะเดี๋ยวค่อยนะ
อะไร
โอ้โอ้
ก็บอกก่อนมันไม่นี่
มันไม่เป็น
คนลุก
ดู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 
ไม่ทัน
ไม่เป็นวะไม่ไม่เป็น
ผิดที่
เดี๋ยวไม่ทันได้ทำอะไรเลย
อยู่ดีมาเขี่ยหูก็เล่น
แกกำลัง
ระวังที่หูออกมานะ
ตรงกลางดิ
จำไม่รู้เรื่องเลยผิดที่
แล้วก็คอโมว่าโหดสุดแล้ว
เรียนอะไรต่อ
เอาว่ายน้ำ
วีหนึ่งคอครับ
แค่นั้นเหรอ
วีสองว่า
เดี๋ยว
ไม่มีน้ำไม่มีเรียนมี fitting ชุด
ขอโทษ
สิบตีครับไปคนแก่
จริงเหรอสิบทีเลยเหรอเดี๋ยวเลื่อนเก้าอี้เลยเหรอ
ไม่เข้าใจว่ะ
ลืมเหรอพี่พูดดีๆพี่พูดดีๆครั้งแรกปะเนี่ย
ครั้งแรกนี่เป็นครั้งแรกที่หลุดพูด
เพราะน้ำ
พี่เอาเท้าพาด
ยังอีกยังอีก
เอาเท้าพาดบนนี้แล้ววิทย์
ยังอีกยังอีกยังอีก
มันที่เดิมเลย
หนึ่งสอง
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทางเฮ้ยเดี๋ยวเอ็นใจในตับ
ชิวอ่ะผมบอกเลยผมไม่ได้ commentator แต่ผมชอบนะแล้วแบบเวลาฟังแล้วแบบมันอิน
คือต่อไปนี้
อินมาก
ไม่มีการหลบหลอก
แต่เมื่อกี้ฟังแล้วอินจังเลย
โอ้ย
เฮียเป็นไงบ้าง
เอาจริงใจจริง
ชอบตรงไหนรู้ป่ะตา เวลามองอ่ะเล่นกับทุกคนเลยมองปุ๊บมองนานด้วยนะมองพี่ปุ๊บสักพักปล่อยไปครูเปลี่ยนทุกคนเลยครบทั้งห้องเลยมั้งเนี่ยมองแบบมองมองสายตาดีจนครูอ่ะบอกว่าครูนิดอ่ะเอาแบบเนี่ยปูนทำแบบคิวให้ได้มองตามอง
ในตอนน้ำอ่ะ
ชื่อเห็น
มองทุกคน
นึกนึกพูดอย่าไปทำอย่างนี้
จริงอย่าไปทำแบบมัน
ว่าไม่พูดคนนี้พูดแค่เขียนคิวว่ายน้ำจริงเหรอ
เออมัน
เราซ้ำสามรอบแต่รู้สึกไม่ซ้ำใช่ไหม
ซ้ำหลายรอบมาก
ว่ายน้ำ
คือดนตรีมัน
ไม่พอน้ำ verse เดียวเองบ้างมี verse แล้วก็ hook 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 เลย
ไม่คือดนตรีเขาไม่เบา
มันเป็น folk มันเป็น folk ประเด็นประเด็นคือมัน folk ทั้งเพลงมีกลองคือไม่มีเสียงกีตาร์ฟ้าเลยมีเสียงกีตาร์โปร่งเบส
แล้วเสียง
คีย์บอร์ดนิดหน่อย
อะไรนะ
มันไม่มีแบบ
ที่บอกว่า peak อะมัน peak
น้ำหาท่อนเบาแล้วมันไม่มีเว้ยพี่น้ำเลยต้องแบบเบาดัง
ยังไม่หมดเลยอีกหนึ่งอัน
เริ่มเพลง
เดี๋ยว
คืนที่ดาวเต็มฟ้า
ฉันจินตนาการมันน่าแท้
คนมันอยู่ได้ยังไง
เปลี่ยนใจแล้ว
เอาต่อต่อต่อ
เป็นแม็ก
ละเมอไปไกล
บ้าไม่ใช่
เป็นพี่ภูมิ
มองไม่เห็นเป็นดาว
เป็นพี่เมย์ จริงๆแล้วอ่ะ
เอาติดติดฟันนะเอาไงอ่ะ
ติดฟันอะไร ไม่เป็นไรก็
อะไร ติดฟัน
ก็เดี๋ยวไปถอนฟันข้างหน้าออก เอาไปเร็วๆเร็วน้องจะเอา
เฮ้ยเธอ
หมวย
จานนะ
น้ำค้าง
ทำไมหมวยทำอย่างนี้อ่ะ
ค้าง
ทำไมอ่ะ
ตด
โอ้
รู้เลย
แต่
รู้เลย
นะ
เอาไปได้เดี๋ยวนับก่อนดิ หนึ่ง สองสามสี่ห้า เคยลืมไปแล้ว ได้
ตัวเล็กมากกว่า
คือสองสาม นับก่อนดิ เดี๋ยวก่อนทำไมไม่มองนู้น ใกล้มาก
ตลอดเวลา
มองอารมณ์กันเฮ้ยกดเลยนะ เสียบ มามา
พี่คิวยังไม่เป็นเลยอ่ะ
นี่
ตลอดเวลา
ใคร
<laughs>